สวัสดีค่ะ Happy for you ขออนุญาตนำเสนอบทความดีๆ จากเพจอาจารย์พศินอินทรวงศ์มาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ฟังร่วมกัน เพื่อให้ทุกๆวันเป็นวันเวลาที่มีความสุขสำหรับทุกคนนะคะ บทความวันนี้ กำลังใจจากความเจ็บปวด หากจมอยู่กับมุมของตัวเอง เราจะมองไม่เห็นอะไรเลย แม้เป็นเรื่องง่ายดายก็ไม่อาจมองเห็น ต่อเมื่อเราถอยหลังออกมา แล้วสร้างช่องว่างระหว่างเรากับสถานการณ์ เราก็จะมองเห็นว่า ไม่มีเรื่องใดที่ใหญ่โตเลย ทุกเรื่องเข้ามาเพื่อผ่านไป และผ่านไปเพื่อเข้ามา เพียงแต่เราต้องรู้จักรอคอยและอดทน บางครั้งจงนั่งมองดูความเจ็บปวด โดยไม่จำเป็นต้องพูดหรือทำอะไร บางครั้งจงปล่อยให้น้ำตาไหลริน และอย่าได้ส่งเสียงตะโกนให้ดังเกินไป ร้องไห้บ้างก็ได้ แต่อย่าฟูมฟาย จนจิตวิญญาณของเราเตลิดเปิดเปิง ในบางเวลาการไม่ทำอะไรก็ดีกว่าการทำอะไร ทุกอย่างคือศิลปะของการปรับตัว ผสมกลมกลืน อย่าทำอะไรเมื่อยังไม่ถึงเวลาที่ควรทำ และจงทำทุกอย่างสุดแรงเกิดเมื่อถึงเวลาของมัน ฤดูกาลต่างๆนั้นมีเวลาของมันอยู่ มีจุดสมดุล มีความพอเหมาะพอดีเป็นของตนเอง เราต้องรู้จักเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ ฤดูร้อนผ่านไป ฤดูฝนผ่านไป ฤดูหนาวก็ผ่านไป อย่าได้สวมเสื้อกันหนาวในฤดูร้อน อย่าได้ทอดทิ้งร่มคันใหญ่ในฤดูฝน และอย่าได้ละเลยผ้าห่มอุ่นในฤดูอันหนาวเหน็บ ขอให้เต้นรำไปกับวันเวลา และสถานการณ์ตรงหน้าอย่างคนรู้ตื่น จงสร้างช่องว่างให้เกิดขึ้น จงปล่อยให้สายลมเย็นพัดผ่านช่องว่างของชีวิต ความเจ็บปวด ผิดหวัง หาใช่สิ่งมั่นคงถาวร และมันจะถูกชำระล้างด้วยกลไกแห่งเวลา จงสูดลมหายใจลึกๆ แล้วเดินต่อไป ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องช้า ไม่ต้องหยุด ไม่ต้องเคลื่อนไหว แต่อย่าจมไปกับท้องทะเลแห่งความเจ็บช้ำน้ำใจ เปิดใจ ยอมรับ แล้วปล่อยวาง แสงสว่างเกิดขึ้น ความสุขเล็กๆก็เกิดขึ้น สิ่งดีงามเกิดขึ้น แล้วเด็กโง่หายตัวไป เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เรียนรู้โลก ไปตามจริง ค่ะ ขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงศ์ Happy for you ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ